ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะ หมอนีน่านะคะ แม่นๆนะคะท่านี้เลยนะคะ วันนี้นะคะหมอนีน่านะคะจะมาทำนายดวงนะคะ ผู้ที่เกิดปีมะโรงนะคะ ว่านะคะครึ่งปีหลังนะคะ 2558 นะคะ ดวงนะคะ คนปีมะโรงเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจารย์นะคะจะทำนายในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็โชคลาภนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะทำนายด้วยไพ่พระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ อย่างนี้นะคะพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ เราจะเห็นสัญลักษณ์นะคะ นี่นะคะตาโอมนะคะ สัญลักษณ์หมายถึงการบูชาเทพทั้ง3นะคะ ทางศาสนาพราหมณ์ นะคะไพ่ชุดนี้นะคะเป็นไพ่พระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ เป็นผลงานและก็ลิขสิทธิ์ทางทรัพย์สินปัญญานะคะ ที่อาจารย์นีน่านะคะคิดค้นนะคะเป็นเพียงผู้เดียวนะคะ มีความแม่นยำอย่างรู้อนาคต 100% นะคะ วันนี้เรามาเช็คดวงกันดีกว่านะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงครึ่งปีหลังว่าดวงคุณจะเป็นเช่นไรนะคะเอาเรามาเริ่มต้นในเรื่องของการงานนะคะของผู้ที่เกิดปีมะโรง นะคะ ปีมะโรงได้ไพ่เบอร์ 54 นะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ เบอร์ 54 นี่หมายถึง ครอบครัวนะคะของพระศิวะนะพระแม่อุมานะคะกำลังมีการถกเถียงหรือทะเลาะกันนะคะหมายถึงว่าการงานของคุณช่วงนี้นะคะอาจจะมีอุปสรรคการงานเข้ามาติดขัดนะคะมีการถกเถียงกับเพื่อนร่วมงานนะคะทำงานอาจจะขัดคอขัดแข้งขัดขากันบ้างนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะในเรื่องของอุปสรรคและสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณได้ไพ่ 25 นะคะแปลว่าพระนารายณ์นะคะ ช่วงนี้นะคะหมายถึงจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ แล้วก็การงานช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ กับหน้าที่การงานนะคะมีงานเข้ามาเยอะนะคะ ช่วงนี้งานเยอะต้องคอยเคลียร์สะสางปัญหางานนะคะ แล้วก็คุณจะต้องฝ่าฟันนะคะด้วยความอดทนวิริยะอุตสาหะนะคะ แล้วหน้าที่การงานของคุณนะคะ ก็จะค่อยๆคลี่คลายนะคะ ปัญหาเป็นทางที่ดีขึ้น แล้วก็ อาจารย์อยากจะพูดว่า ในเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะ แล้วเราก็จะได้ไพ่ของพระพรหมนะคะ เบอร์ 5 นะคะ ทรง นั่งสมาธิอยู่นะคะ หมายถึงว่าตัวคุณนะคะเป็นคนดีนะคะ มีจิตเมตตาโอบอ้อมอารีนะคะ ชอบช่วยเหลือสังคม และก็เพื่อนมนุษย์ และก็คนรอบข้างนะคะ การงานที่โดดเด่นของคุณนะคะ อาจจะทำงานในสายงานของนักวิชาการ เป็นครูบาอาจารย์นะคะ ก็จะถูกโฉลกกับคนปีมะโรงนะคะ แล้วก็อย่างอดีตที่ผ่านมานะคะ ปีมะโรงนะคะต้องพบเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ คนปีมะโรงนะคะ ได้เบอร์ 77 นะคะ จะเห็นจากรูปภาพนะคะ จะเห็นเป็นพระแม่กาลีนะคะ เหยียบพระศิวะเจ้านะคะ ถ้าเห็นนะคะ หมายความว่าสุขภาพที่ผ่านมาของปีมะโรงนะคะ ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะคะ หมายถึงว่าคุณมีโรคประจำตัวนะคะ ที่ต้องได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลนะคะผ่าตั ในร่างกายเปลี่ยนอวัยวะนะคะ แล้วก็ หรือผ่าตัดทางอุบัติเหตุนะคะ เป็นดวงที่ค่อนข้างที่ผ่านมาปีมะโรงนะคะ ค่อนข้างแย่นะคะ เป็นดวงมีเคราะห์นะคะ เสียเงินอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็สุขภาพประจำตัวค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะคะ แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณจะแก้ไขได้นะคะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ อาจารย์ให้แนะนำนะคะ ช่วงนี้ให้คุณถือศีลนะคะบำเพ็ญเพียรนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิถือศีลห้าแล้วก็แผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับวิบากกรรมเก่า นะคะ ช่วงนี้แล้วก็ที่โรคประจำตัวนะคะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอยู่นะคะ อาจารย์แนะนำนะคะ ให้คุณทานเจทุกวันพระนะคะ หรือทานเจถวายแด่พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ โรคที่เป็นอยู่นะคะ ก็จะบรรเทาเบาบางนะคะ แล้วก็สุขภาพคุณก็จะดีขึ้นแล้วก็หายเจ็บหายไข้นะคะ แล้วก็ การงานนะคะ อาจจะช่วงนี้เหนื่อยมากนะคะ แต่คุณก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีกลับมานะคะ คุณให้ไพ่เบอร์ 19 นะคะ หน้าที่การงานนะคะ ตัวนี้นะคะ เกี่ยวกับพระศิวะพระแม่อุมานะคะ ท่านกำลังนั่งอยู่บนม้านะคะ เพื่อขึ้นบนสวรรค์นะคะ เบอร์ 19 นะคะ ถ้าจะเห็นจากไพ่หมายความว่าการงานของคุณนะคะ อาจจะเหนื่อยบ้าง แต่คุณจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของสายงาน นะคะ อาจจะมีชื่อเสียงเด่นดังในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะมีเกณฑ์ได้ขึ้นตำแหน่งขยับขยายนะคะ เหมือนสิ่งที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากกับชีวิตนะคะ แต่ต่อไปเนี่ยคุณจะได้แสงสว่างจากชีวิตนะคะ หมายถึงการงานก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาช่วยเหลือคุณในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะ มีชื่อเสียงในกับสายงานที่คุณได้ทำอยู่นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะมีโอกาสโชคดีนะคะ อาจจะได้ ความรักนะคะ ได้ไพ่76นะคะ จากไพ่นะคะ รูปภาพก็จะเห็นว่า เป็นรูปของ พระวิษณุนะคะ แล้วก็พระแม่นะคะ ทรงนะคะกอดกันนะคะ หมายถึงว่ามีความรักที่สุขสมหวังนะคะ ใครที่ยังไม่เจอคู่นะคะ ปีนี้ก็อาจจะได้เจอพบคู่ที่หน้าตาดีหล่อนะคะ แล้วก็รวยอีกต่างหากนะคะ แล้วก็จะได้สมหวังมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานได้พบรักนะคะ เป็นความรักที่ถือว่าดียั่งยืนนานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ปีนี้นะคะ ปีมะโรงนะคะ ได้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ทรงหยิบยื่นของให้กับพระขันธกุมารนะคะ ปีนี้ปีมะโรงครึ่งปีหลังมีโอกาส ได้รถนะคะ รถป้ายแดงรถใหม่นะคะ หรือถ้าเป็นบ้านก็จะเป็นบ้านขนาดกลางขนาดย่อมนะคะ ดวงของคุณ แล้วก็ในเรื่องของการงานคุณได้ไพ่เบอร์ 58 นะคะ หมายถึง ตอนนี้นะคะท่าน พระแม่นะคะอุมานะคะท่านกำลังโปรดนะคะเหล่าเทพเทวดานะคะหมายถึงว่าการงานของคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสายงานสูงนะคะแต่คุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคด้วยวิริยะอุตสาหะแล้วก็ความพยายามอย่างมากนะคะถึงจะประสบความสำเร็จนะคะถ้าดวงของคุณนะ ที่อาจารย์ดูนะคะ คุณนะคะมีดวงที่จะชนะคู่แข่งนะคะหมายถึงว่าเราทำธุรกิจด้านใดๆนะดวงเราช่วงนี้เด่นมากนะคะแล้วก็ความรัก ของคุณนะคะได้ไพ่เบอร์39นะคะพระศิวะเจ้านะคะทรงประทานน้ำสังนะคะให้กับพระแม่อุมานะคะความรักนะคะปีนี้นะคะมีโอกาสนะคะ ได้ลาภของขวัญจากคนรักนะคะมีเกณฑ์นะคะได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะหรือว่าถ้าคิดจะทำธุรกิจส่วนตัวอาจารย์แนะนำนะคะให้ทำนะคะเกี่ยวกับร้านอาหารบ้านเช่าโรงแรมรีสอร์ทนะคะก็เป็นธุรกิจที่เหมาะสมหรือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการก่อสร้างบ้านปลูกบ้านของประดับของตกแต่งบ้านนะคะถือว่าเหมาะสมนะคะสำหรับปีมะโรงนะคะแล้วก็ปีนี้นะคะความสำคัญของคุณใครนะคะที่เคยอยู่ห่างไกลครอบครัว การงานนะคะอาจจะได้ย้ายกลับมาทำงานที่เดิมแล้วก็มีความสัมพันธ์แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้นนะคะได้ไพ่เบอร์17นะคะจะเห็นจากหน้าไพ่นะคะจะเห็นพระศิวะเจ้านะคะพระแม่อุมาแล้วก็พระพิฆเนศนะคะ ทรงอยู่ด้วยกันทั้ง3พระองค์นะคะพร้อมหน้าพร้อมตามีความสุขหมายถึงว่าความรักของคุณครอบครัวของคุณนะคะก็จะมีความสัมพันธ์พัฒนาเข้าใจกันมากขึ้นนะคะใครเคยที่ทะเลาะกันนะคะก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ความรักความเข้าใจมากขึ้นแล้วปีนี้นะคะใครที่ยังไม่เคยมีบุตรนะคะคุณก็จะสมหวังนะคะอาจจะได้ลูกนะคะแล้วก็สมปรารถนานะคะใครที่ปีนี้นะคะบ้านนะคะที่คุณอยู่อาศัยคุณอาจจะมีการทุบรื้อต่อเติมสร้างเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับบ้านและที่อยู่อาศัยนะคะบ้านคุณนะคะถือว่าที่อาจารย์เห็นนะคะในภาพนิมิต ก็เป็นบ้านที่มีความสุขอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขกายสบายใจนะคะแล้วก็ในเรื่องของปีนี้ ที่ผ่านมาสุขภาพอาจจะไม่ดีนะคะอาจารย์แก้เคล็ดนะที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะเบื้องต้นแล้วก็สุขภาพนะคะ มันจะพ้นวิบากกรรมไปแล้วต่อไปนี้นะคะโรคที่คุณเป็นอยู่ที่รักษาไม่หายนะก็จะรักษาหายจะเจอหมอเก่งๆนะคะเจอหมอที่ดีได้ยาที่ดีแล้วก็รักษาถูกทางนะคะไปในทิศทางที่ดีสุขภาพก็จะสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะวันนี้อาจารย์นีน่าก็ขอสรุปคำทำนายปีมะโรงนะคะครึ่งปีหลังนะคะเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็อาจารย์นีน่าขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจที่ให้อาจารย์นีน่าอย่างล้นหลามนะคะเข้ามาเป็นแฟนเพจนะคะของอาจารย์นีน่าได้ที่ Facebook หมอนีน่าแม่นๆนะคะแล้วก็ Twitter นะคะ 999 NENA นีน่านะคะ แล้วก็สามารถดูดวงผ่านไลน์แล้วก็ดูดวงสดทั่วประเทศนะคะ แล้วก็อาจารย์นีน่าก็รับดูดวงทั่วประเทศนะคะ รับออกงานอีเวนต์นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ดูดวงก็ติดต่อได้ที่หมายเลขข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็โทรจองคิวล่วงหน้านะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจ แล้วก็เร็วๆนี้อาจารย์นีน่าหวังว่าเราจะได้พบกันในรายการดูดวงสดทั่วประเทศนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ให้หมอนีน่าคนนี้นะคะ มาล้นหลามจริงๆค่ะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะวันนี้ หมอนีน่านะคะ ก็ขอจบ คำทำนายนะคะ ปีมะโรงครึ่งปีหลังเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับคำทำนายได้เทปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ